วัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะมาดูตลาดนัดนะคะ ในตัวเมืองเฮลซิงกิ ดูทุกคน นี่อะไรอ่ะ แต่เขากำลังจะเลิกแล้ววะเนี่ยลี ฮะ ตลาดนัดขายของเก่าวะลี ขายของเก่าบ่ ของมือสอง โคนาเสื้อผ้าโฮลี่ไปเบิ่งบ่ โนน เผื่อเจอยี่ห้อดีๆ เนี่ยของมือสอง ตลาดนัดอีนี่ไอใหญ่เลย เขากำลังจะเลิกแล้วนี่ โอ้นี่นะ ขายของมือสอง ตลาดนัดคน เนี่ยเขาก็ขาย เสาร์อาทิตย์ วันเสาร์ เอ๊นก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  โอ้ นก ขายของมือสองพี่น้อง เนี่ย ตอนเช้าฝนตก
ฝนตกคนยังขายของ
เขาก็มีแต่เสื้อผ้าเนาะ
นี่เดินไปตรงนี้จะเป็นร้านของผู้หญิงค่ะ
อืมขายของมือสอง มีอะไรบ้าง มีหลุยได้ลิ กระเป๋าหลุย ว้าวว่าหลุยมือสอง เนี่ย เขาใส่รองเท้าเหมือนมึงเลยคน โอ้ยเนี่ย เสื้อผ้ามือสองนะคะทุกคน ตาดีได้ ตาร้ายเสีย เดี๋ยวนอนนะคะ
ไปไหมไปกินกาแฟร้านยาพินไหม
ร้านไหน
ลงไปตรงนี้
มึงก็จะกินแต่กาแฟสิได้นอนบ่มือแรงเนี่ย
เราออกไปเดินไปดู
โอเคโอเค กาแฟก็กาแฟ เนี่ยขายของมือสองทุกคน ที่เฮลซิงกินะคะ บางทีก็ สวยๆ แล้วแต่ อ๋อเนี่ย ของมือสองแล้วเนี่ย สวยดิ นี่ ย้อนแสงนะคะ ตลาดเล็กๆเองเนาะ
อืมชุดกาแฟชุดเหลืองอาระเบียนมาสุด
กาแฟอยู่ใส่ละ เนี่ยทุกคนถ้าใครอยาก
นี่ไงร้านของยาสมิน
เนี่ย
ป้ายแดงๆอยู่คน
อยาก
ที่ไม เธอ
กาแฟบ่
เออร้านของยาสมินกันไหม
โอ้มันเข้าไปข้างในใช่
นั่นแหละ
โอ้หนาวเลย ไปไปโอ้ยสีแดง พาแต่พาไปแดง <laughs>
น่ะร้านยาสมินไปไหม
ไปเออไปร้านจัสมิน โอเคโอเคโอเคดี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 
ไปกินกาแฟสักหน่อยไม่เอาอะไรก็ได้กินกาแฟ
ดีเร็วๆมึงยางเร็วๆเนี่ยเดี๋ยวจะต่ำ จะได้ไปอุดหนุนหลาน ชื่ออะไร อ๋อ
อืม
นี่บ่
นี่ไงกาแฟ
อ๋อเมื่อกี้เราทำไมไม่มากินเนี่ย
ลืมลืมนึกถึงหลาน
มึงก็ได้มันไม่มาอุดหนุนหลาน อ๋อ
อ้าว
สวัสดีค่ะเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าทำไมไม่มาอุดหนุนหลานเอาสวัสดีจ้า
ลืม
เพิ่งเจอกันเมื่อคืนเอง
อ๋อมาถึงร้านน้องมินแล้วนะคะเนี่ยสวัสดีค่ะคนสวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่แหละร้านน้องมิน
เออโอ้ยพาไปกินอะไรอีกเนี่ยอยู่
เอาไม่เป็นไรวันหน้าเธอก็มาเธอก็ได้รู้ไง
เออ
ใช่
โอ้ย
เออ อ๋อนารีพาใครมาสอบนะคะ
อ่าพานะเอ่อปานีปานี
ปลานี เอากาแฟ
เอากาแฟของพี่มิน
ได้เอาเป็นอะไรดีคะ
เอาเป็นมีอะไรธรรมดาไหมคะ
เอาธรรมดาใส่นมไหมคะ
ใส่นมค่ะแล้วก็ขนมมินมีนี่ใช่ไหม ขนมอะไรคะน่ะ
เนี่ยร้านน้องจัสมินลูกพี่ซื้อ
เค้กเค้กคีโตอะค่ะ
เค้กที่โตเป็นยังไงอ่ะชิมชิม
มานะคะทุกคน
เป็นทำกับอัลมอนด์นะคะ
อ๋อเหรออ่า คือมันกินไม่ได้นะตอนนี้อ่ะเอาเป็นกาแฟ
อ่ะ
เอากาแฟก่อนก็ได้ค่ะ
ก็เลย เออกาแฟมินเอากาแฟ
เอากาแฟอะไรเธอ
ธรรมดา
เอาคือพอเอา special
special ให้คนนั้นไปเลยสมมติลูกสมมติที่เต็มเลย
อะอะอะไร special อะคะ
มีอะไรล่ะ อ่า
นะเอากาแฟธรรมดา
สมูทตี้เหรอคะ
อืมสมมติ
เออจัดมาที่ที่อร่อย
จัดจัดจัดให้คนนี้แต่ของน้าธรรมดาเออ
โอเค ได้ ค่ะ
จัดมาจัดมาเจ้าของสวยๆเห็นไหมเนี่ย
มอมเลย
ของน้องมินนะคะมานะคะทุกคนมาถึงนี้
มาเลยนะคะ
น้องน่ารักทุกคน
ในขอนั่งตรงนี้
มันรอด
เมื่อเช้ มินก็นั่งรถเมล์มาค่ะ
นี่ร้านเนาะอ้าว
เออ
อ้าว
เพราะว่ามินเข้ามาแต่เช้าก่อนไง
ทำไมไม่ อ๋อ
ก็คุยกันอยู่
มินออกจากนู่นกี่โมง
รถเมล์แปดโมงสี่สิบ
อ๋อ น้องเขามาแปดโมงสี่สิบเราออกมาตั้ง
เพราะว่ามินมีมินมี
สิบเอ็ดโมง
booking ตอนเช้าไงคะตอนเที่ยงก็เลย
อ๋อ
อืม โอ้ยวันหน้ามาอุดหนุนบิ๊กอุดหนุนเมื่อกี้เนี่ยไปกินกันนู้น
นี่ไงแม่ดูเขาอยู่ตรง
ชั้นแปดเนาะเมื่อกี้เนี่ย
ลืม
คงจะสวยคนทำสวยนะ
มือเรียงก็ยัง
มือเขาเก็บอยู่นะ
เออ
ใช่ มือเจ็บอยู่ค่ะ
แล้วเป็นอะไรอ่ะ
ก็ที่ผ่าตัดเนี่ย
อ๋อเหรอ
เอาเมื่อคืนนะอุ้มไม่ได้สังเก
ไม่ไม่รู้ไม่ได้ดูเลย
ต
มัวแต่
ดู ดูแต่แม่ใช่ไหมคะ
ดูแต่แม่สวยก็เลยแบบ เลยเลยไม่ได้ดูลูก ลีเธอเอาอะไรลูก
กาแฟอย่างเดียว
กับอะไร
แค่นั้นแหละ ยังกินอะไรไม่ได้พอดีก็เลยมากินแบบแม่ไงเธอก็มีน้ำ ชามะนาวไม่ใช่เหรอ
อืมเอามาโลดอย่างก็ได้
แต่ที่ปานียังไม่โทร
อ๋อ ได้มา
ยังไม่เสร็จหรอกเชื่อเรา
นะอุ้มถ่ายเรียวเหรอคะ
ไม่ใช่อันเนี้ยเดี๋ยวจะถ่ายเรียวอันนี้ถ่ายวิดีโอก่อน มันยังไม่ถึงแปดนาที
อ๋อเรียวต้องถึงแปดนาทีเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ วิดีโอ
อ๋อ
ลง YouTube เดี๋ยวจะได้ดังๆคนจะได้แวะมา
อ๋อ
มานะคะร้านน้องจัสมินลูกสาวพี่สิริมาค่ะอยู่เขาเรียกอะไรตรงนี้น้องมิ้น
เลื่อนโรตินกาตู เก้าค่ะ
อ๋อ ตรง ก็มีเครื่องดื่มนะคะ อันนี้อะไรน้ำสมุนไพร โอเคนะทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ